สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชชัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 2 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสา กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกเทท้าย รถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก มอบยาหมักอัดก้อนพร้อมห่อพลาสติก ให้กับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน 100 ก้อน เพื่อนำไปให้การช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งขาดแคลนอาหารหยาบสำหรับปศุสัตว์ โคกระบือ ณ โรงเรียนบ้านนนเชือก ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ รถยนต์บรรทุกเล็ก และยุทโธปกรณ์ ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เข้าดำเนินการฟื้นฟูทำความสะอาด บริเวณพื้นที่ชุมชนตลาดสด บ้านสันกอง หลังจากระดับน้ำลด สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยที่ผ่านมา ในส่วนของสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เตรียมความพร้อมในด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์เมื่อได้รับการร้องขอต่อไป ณ บ้านสันกอง ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก เข้าสำรวจปริมาณน้ำในลุ่มน้ำตาปี มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ เนื่องจากยังมีปริมาณฝนในพื้นที่60%ซึ่งยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติ และก็ได้ทำการพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้เฝ้าระวัง ณ บ้านบางหยด ตำบลอิปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ